ครับ ขอประธานกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา ที่เคารพผมนายอนุพร อนุรัตน์ สมาชิกวุฒิสภาและที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ ประจำคณะกรรมาธิการการพัฒนาสังคม และกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุคนพิการและผู้ด้อยโอกาสในวุฒิสภา ได้รับมอบหมายจากท่านประธานคณะกรรมาธิการ กับผมขอนำเสนอข้อเสนอแนะ ข้อสังเกตจากการพิจารณาศึกษาร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับที่พศดังนี้ ข้อที่หนึ่ง บุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศควรได้รับการรับรอง คุ้มครองสิทธิการสมรส ได้แก่สิทธิและหน้าที่ตามกฎหมายว่าด้วยครอบครัว การอุปการะเลี้ยงดูซึ่งกันและกัน สิทธิในการรับบุตรบุญธรรมสิทธิในการประกันสังคม สิทธิในทางทรัพย์สิน สิทธิในการให้และการรับมรดก สิทธิหักค่าลดหย่อนภาษีตามประมวลรัษฎากร สิทธิในการลงนามยินยอม รักษาพยาบาลและสิทธิตามกฎหมายลักษณะละเมิด ที่ต้องดำเนินการแก้ไขปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวกับสิทธิสวัสดิการบำเหน็จบำนาญของข้าราชการเพื่อให้ครอบคลุมคู่สมรส ทั้งต่างเพศและเพศเดียวกันรวมทั้งแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประเด็นที่สอง เรื่องอายุขั้นต่ำในการมั่นหรือการสมรส ควรที่จะเพิ่มกฎเกณฑ์เป็นอายุ สิบแปด ปีเพื่อเพิ่มความสอดคล้องกับหลักการคุ้มครองสิทธิเยาวชนในอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก มาตรฐานสากลและกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชน รวมถึงเป็นการป้องกันปัญหาการบังคับเด็กหรือเยาวชนทำการมั่นหรือแต่งงานซึ่งเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อีกทั้งอาจเป็นการตั้งครรภ์ก่อนที่จะสำเร็จการศึกษาภาคบังคับและอาจทำให้เด็กออกจากการศึกษากลางคัน ประเด็นที่สาม การยอมรับความหลากหลายทางเพศ ในการก่อตั้งครอบครัวซึ่งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของพลเมือง ให้ได้รับการเคารพในสิทธิและสามารถแสดงบทบาทของตนได้เอง ในสังคมตามความเหมาะสม ตราบเท่าที่ไม่กระทบต่อสิทธิของบุคคลอื่น หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงมีบทบาทสำคัญในการสร้างความรับรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความหลากหลายให้แก่ประชาชนให้ได้รับทราบอย่างจริงจังและเป็นรูปธรรมส่งเสริมไม่ให้เกิดการตีตราและการเลือกปฏิบัติอันเนื่องมาจากอัตลักษณ์ทางเพศและวิถีทางเพศของบุคคล เพื่อสร้างสังคมที่เท่าเทียมตลอดจนการสร้าง ลดความเกลียดชังและการลดทอนคุณค่าของคน ประเด็นข้อที่สี่การสร้างพื้นที่ที่ปลอดภัยภายในบ้าน การสร้างการยอมรับจากครอบครัวการสร้างสังคมที่ยอมรับทุกความแตกต่างย่อมมีความสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเด็กและเยาวชนที่มีความหลากหลายทางเพศที่กำลังเจริญเติบโต ที่ต้องเผชิญกับสภาพสังคมและสิ่งแวดล้อม ด้วยปัญหาความรุนแรงทางร่างกายและจิตใจจากครอบครัวและสังคมปัญหาความเกลียดชังปัญหาการถูกกีดกันจากการทำให้รู้สึกแปลกแยกแตกจากจากคนอื่นในสังคมปัญหาการด้อยค่าจากการเป็นมนุษย์การถูกนำไปล้อเลียนหรือเล่นมุกตลกที่เต็มไปด้วยคุณค่าความเหยียดหยามการทำร้ายทำร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้จึงควรเป็นให้ความสำคัญในการสร้างสังคมที่รองรับการเจริญเติบโตทุกช่วงวัย ประเด็นข้อที่ห้า งานวิชาการหรืองานวิจัยที่ศึกษาในเรื่องดังกล่าวพบว่า ผู้มีความหลากหลายทางเพศในประเทศไทยนั้นต้องเผชิญกับการปฏิบัติที่แตกต่างจากสังคมส่วนใหญ่ อันเป็นผลมาจากข้อกฎหมายระเบียบและกฎเกณฑ์ของสถาบันต่างๆดังนั้นการออกกฎหมายรับรองสมรสจะเป็นการแก้ปัญหาความเสียเปรียบในการใช้ชีวิตคู่การสร้างความเสมอภาคให้กับบุคคลที่มีความหลากหลายตามเพศตามหลักการห้ามเลือกปฏิบัติหลักสิทธิมนุษยชน หลักขั้นพื้นฐานหลักความคุ้มครองสิทธิเสรีภาพหลักความเสมอภาพของบุคคลโดยไม่เลือกปฏิบัติ ด้วยความแตกต่างเรื่องเพศของรัฐธรรมนูญรวมทั้งบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ นอกจากนี้กับผมขอกราบเรียนข้อชี้แจงเพิ่มข้อสังเกตเพิ่มเติมต่อท่านสมาชิกวุฒิสภาเพื่อประกอบการพิจารณาในวาระแรกนี้ ดังนี้หนึ่ง การเพิ่มสิทธิ์ใหม่ให้แก่บุคคล ควรจะกระทำด้วยความระมัดระวัง โดยจะต้องไม่เป็นการล่วงละเมิดกระทบต่อสิทธิที่มีเจ้าของเดิมอยู่หรือสิทธิเดิมการออกกฎหมายควรมุ่งสร้างความสมดุลและความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่าย โดยโดยจะไม่โดยจะไม่ก่อให้เกิดสิทธิพิเศษแต่ผู้ที่เข้ามาใหม่ สอง การแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายนับเป็นวิธีการบูรณาการกฎหมายที่ดี เนื่องจากช่วยในการปรับปรุงต่อยอดข้อดีข้อต้องห้ามจากกฎหมายเดิมที่มีอยู่อย่างต่อเนื่องครบถ้วนและไม่ต้องออกกฎหมายใหม่ทั้งฉบับอย่างไรก็ตามอาจต้องพิจารณาถึงความเหมาะสมในการแก้ไขเพิ่มเติมยกร่างกฎหมายใหม่เป็นกรณีกรณีไปให้เหมาะสมกับบริบทและสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ประเด็นข้อที่สาม การร่างพระราชบัญญัตินี้เป็นการปฏิรูปกฎหมายที่สำคัญ การแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในครั้งนี้ ถือเป็นการปฏิรูปกฎหมายตามรัฐธรรมนูญหลายประการเพื่อให้กฎหมายนั้นทันสมัยสอดคล้องกับสภาพสังคมในปัจจุบันซึ่งจำเป็นต้องมีการศึกษาผลกระทบอย่างรอบคอบรอบด้าน รวมทั้งรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนทุกภาคส่วนอย่างกว้างขวางเพื่อให้การปฏิรูปกฎหมายบรรลุเป้ากฎหมายอย่างแท้จริง นอกจากนี้คณะกรรมาธิการการพัฒนาสังคมและกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุคนพิการและผู้ด้อยโอกาสมีข้อสังเกตเพิ่มเติมอีกว่าในการพิจารณาร่างกฎหมายฉบับนี้ วุฒิสภาควรให้ความสำคัญกับการรับฟังเสียงจากทุกภาคส่วนอย่างทั่วถึง เพื่อสร้างความเข้าใจ การยอมรับร่วมกันในสังคม รวมถึงการกำหนดมาตรการเยียวยาและคุ้มครองผู้เสียสิทธิ์ที่อาจจะมี ผู้ได้รับผลกระทบอย่างเหมาะสมซึ่งจะช่วยให้กฎหมายใหม่สามารถบังคับใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน คณะกรรมาธิการพัฒนาสังคมและกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุคนพิการและผู้ด้อยโอกาสจึงได้จัดให้มีการเสวนาเรื่องหลักนิติธรรมกับการคุ้มครองสิทธิในการจัดตั้งครอบครัวเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา คณะกรรมาธิการพัฒนาสังคมและกิจการสตรีเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุคนพิการและผู้ด้อยโอกาส จึงขอเสนอรายงานพิจารณาศึกษาร่างพระราชบัญญัติเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับที่พศพศต่อประธานวุฒิสภาเพื่อเป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาของสมาชิกวุฒิสภาต่อไปขอบพระคุณครับ